สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะคลิปนี้ที่มาแจ้งอยู่สามเรื่องด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศลาวและสอง ฝุ่นละอองและหมอกควันในวันนี้สามกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเฝ้าระวังเรื่องฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยเรื่องแรกเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศลาวนะคะวันนี้เลยเวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศลาวขนาดอยู่ที่ สองจุดสี่ ริกเตอร์พี่น้องชาวลาวก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะต่อกันที่ ฝุ่นละอองและหมอกควันในวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จุดความร้อนและพื้นที่การสะสมของควันและฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางบริเวณภาคเหนือตอนบนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนถึงปานกลางพัดปกคลุมนะคะก็ดูแลสุขภาพทุกท่านสำหรับพี่น้องภาคเหนือต่อกันที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยบริเวณจังหวัดเหล่านี้ค่ะก็ระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะได้แก่ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์เลยชัยภูมิขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมโคราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอันตรายจากฟ้าผ่าหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตไว้ด้วยค่ะพื้นที่ที่กล่าวไปเมื่อกี้จังหวัดต่างๆนะคะเป็นพื้นที่สีเหลืองนั่นก็คือพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางเท่านั้นจ้ายังไม่ถึงหนักเนาะเอาละค่ะหากมีข้อมูลเพิ่มเติมกี้จะรีบมาอัปเดตมารายงานให้ทราบพื้นที่ของท่านเป็นอย่างไรบางท่านมาคอมเมนต์บอกกี้ว่าโอ้ยร้อนตับแลบตับจะแตกก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ และสวัสดีพี่น้องชาวลาวเด้อจ้าผู้ใดรับฟังอยู่ก็มาคอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันได้เนาะคลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย